สวัสดีจากแคลิฟอร์เนียเจ้า วันนี้หนูก็มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องของคุณพี่ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นแฟนเพจของหนูเองเนาะ พี่ก็ส่งข้อความมาปรึกษาปัญหานะคะ แล้วก็หลังจากที่เราคุยกันแล้ว หนูเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย หนูก็เลยขออนุญาตพี่ในการที่จะแบ่งปันเรื่องราวให้กับคนอื่นด้วยนะคะ พี่ก็บอกว่าอนุญาตนะจะได้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นวิทยาทานต่อคนอื่นได้ด้วยนะคะ ซึ่งพี่ท่านนี้ก็ย้ายมาจากเมืองไทยนะคะ มาที่อเมริกาได้ประมาณ 8-9 เดือนก่อนนะคะ ด้วยวีซ่าแต่งงานค่ะ พอมาถึงที่อเมริกาแรกๆก็รู้สึกสนุกดีนะ สามีก็พาไปเที่ยวหลายที่เลย หลังจากที่อยู่ด้วยกันไปประมาณ 3-4 เดือนก็เริ่มทะเลาะกันเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พี่เขาก็บอกว่าเขาไม่เก่งภาษาอังกฤษก็อยากจะไปเรียนภาษาอังกฤษจะได้เก่งขึ้น แล้วก็จะได้หางานทำได้นะคะ แล้วเขาไม่อยากจะขอเงินสามีใช้ตลอด เพราะว่าทุกครั้งที่ขอเงินใช้เขาก็จะออกอาการโมโหอะไรแบบนี้ค่ะ หนูก็เลยแนะนำไปว่าอย่างแรกเลยก็ต้องมานั่งคุยกันก่อน เพราะว่าชีวิตแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งเป็นหัวหน้านะคะ มันเป็นเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งที่เราสองคนจะต้องตัดสินใจร่วมกันนะยิ่งหนูเข้าใจนะคะ เวลาที่เรามาอยู่ต่างแดนแล้วเราไม่มีเพื่อนไม่มีพ่อแม่พี่น้องใครเลยที่นี่ไม่รู้จะหันไปทางไหนนะคะ ที่เราพึ่งได้ที่สุดก็คือตัวเราเองค่ะ ต้องมั่นใจว่าเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ และเราก็ต้องรักตัวเองแล้วก็ปกป้องสิทธิ์ตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีใครสำหรับเรานอกจากตัวเองเนาะ ถ้าคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องและเขาแสดงอาการที่รุนแรงนะคะ ไม่ว่าจะทำร้ายจิตใจนะคะ หรือว่าร่างกายเราจะต้องเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นก่อนนะคะ ติดต่อที่สถานทูตก่อนนะคะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนหรือว่าใครเลยเนาะ แล้วก็ออกมาจากจุดนั้นให้เร็วที่สุด แล้วก็พอทุกอย่างเย็นแล้ว เราก็ค่อยคุยกันอีกทีค่ะ